ทุกคนถือว่ากำลังพดนะ แต่ยังบ่ทันเปื่อยได้ นี่ ทอดรอถ่ายอีกเปื่อย คือถือว่าสัวครับ ใส่ผักใส่หญ้า ถือว่าคักนะถือว่าบรรยากาศจะเงียบมันดึกนะทุกคน นะ แม่วันนี้ กราบทักทายสบายดีช่วงยามดึกนะทุกคนกาตอนนี้ก็ถือว่ายินดีเข้าสู่ช่องบารมีวิถีชาวบ้านเช่นเก่าเช่นเดิม ก็คือว่าเฮายังบ่ได้กินข้าวได้ทุกคนก็ถือว่าเฮาได้งูสิงเสือนะก็ถือว่าได้จากป่ามื้อนี้ถือว่าก็หามาแต่ป่านะทุกคน ก็กำลังจะกินก็ถือว่าดึกเติบนะเห็นบ่ โอ้ งูสิงเสือตัวบักใหญ่ โตผมบ่โลด เฮาก็สิได้ต้มเลยทุกคน
บันไดบ่ได้พายคนโตะกัน
ก็ถือว่าฝนตกมันหมดมือพายุเข้าทุกคนเลย จนนำสิออกแกงตัวเฮือนเฮานี่พี่นำขึ้นจนฮอดพี่ แต่มันลงแล้วตอนนี้ ก็ถือเฮาก็ออกไปหน้าบ่ได้ทุกคนบ่ได้ถือกล่องถือหยังไปไปซะ ผลแห้งก็ถือเฮาก็สิเฮ็ดเดี๋ยวนะ ถือเฮาก็หามาเนี่ยเนาะ ก็สิต้มซัวเอาทุกคนเลย ถือว่าดนเติบแล้วถือว่าอาหารดีพวกตัวบักใหญ่ จนสิซ้ำแขนไปแล้วทุกคนเลยพอดีกินนะซำนี้นะ ไป
โอ้เป็นเงิน โหดเนาะ
เอาใส่ คือใส่หัวชีไข่นะทุกคนให้มันหอม แน่ ใส่เข้าไป
เดี๋ยวค่อยสิทุบ
อันนั้นก็ใส่หัวมันนะ เอา นี่ให้มันหอมๆดอดทุกคนเลย ถือว่างูนะครับ ดนๆได้ทีหนึ่งนะมันไม่ได้ลายได้ทุกคนเลย ถือว่างูสิงเป็นอาหารที่แซ่บนะทุกคน ถือว่าคักนะมาจ้ะ กับอาหารกับ ช่วงนี้กับป้าเนี่ยเบิกป่าเนี่ย มีแต่ปลาแห้ง ก็คือเก่าคือเดิมถือช่วงนี้อาหารมีแต่ปลานะทุกคนนะพอ
คือมีใบเย็น
มันส่วนร้ายก็มีปลาคอ แล้วก็ปลาดุกนะ
ปลาใหญ่จัง
พอ โอ้ตัวปลาคอใหญ่ได้ทุกคนพอ สำแขนตัวนี้นะพอ
เลิกมาเบิ่งนกของยันชินมันเป็นดึงขึ้นนะ
เอ้ยบังให้ทุกคนบัง พอ เอาไปแดงๆเราได้ทุกคนนะ เอาถือว่าตากไปแดงๆเอาไว้กินหลายมื้อทุกคนเลย ถือว่าป้านี่ก็ได้แต่ช่วงยามพ้นนี่นะ
ไปมามาเลยนี่
วิดพ้นแล้ว ก็ถือบ่มีนะเราก็ต้องตากแห้งไว้ถือว่าได้กินหลายมื้อนะ เอา ขาดบ่ได้คือใบมะขามทุกคน นี่ชอบหลายก็บ่แซ่บได้ทุกคนนะ
เกลือได้ออ้ายใส่เลย
เอาพอดีพองาม เอาใส่เกลือได้มั้ย
มันบ่ส้มดอกใส่โลด
ใส่เกลือปีนัวได้เป็นในทุกคนนะ มันจังนัวนะ ก็คือตอนนี้เราไฟดับเลยทุกคนนี่หลอดไฟเอาเนี่ย มืดมืดอยู่ในบ้านนี่นะเพราะว่าฝนตกกับไฟดับแล้วได้ชั่วไร ปิดนัวเนี่ย ว่าขาดบ่ได้ นี่ ขาดบ่ได้พี่นัวนะตอนเราชีชัวเขาก็ใช้เติมอีกทุกคนนะ อันนี้ก็ใช้ เอาเกลืออีกมาเอา เจอกินข้าวดึกนะทุกคนมาเลย มา เอาเกลือนี่ครับประมาณนี้แหละทุกคนใส่ลายเข้ม อย่ามันเข้ม เอาพอ เอามันในสมไฟขึ้นมันให้มันปด
แม่
ทุกคนถือว่ากำลังพดนะ แต่ยังบ่ทันเปื่อยได้ นี่ ทอดรอถ่ายอีมันเปื่อย อีกจากครึ่งชั่วโมงนะทุกคนถือว่าตอนนี้เขาก็อยู่ทาเกือบ ชั่วโมงนะทุกคน อันนี้ก็ทาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเขายังให้มันเปื่อยคักๆนะ
มันดีไหมนะคะ
เพราะว่ามันเป็นงูตัวใหญ่นะทุกคน แต่มันก็เริ่มสุกแล้วละงูนะ
เดี๋ยว
มันก็ยังบ่ทันหยาบนะ
ยังนิดนึงเนาะ
ยังเลยนะเอาอีกเลยนะ เริ่มกลิ่นหอมแล้วทุกคน ถือว่าต้นๆจะกินเธอดึงนะประเภทงูนะ นี่หางมันหอมหอม ถืองูเนี่ยบ่แม่นงูมีพิษได้ทุกคนเป็นงูสิงว่าซะ มันมีสองสิงได้ประเภทสิงนี่ก็ สิงหนึ่งก็สิงกลมแบบหนึ่งก็สิงเสือ ก็มันแยกออกไปอีกนะคะสิงกลมก็จะมีงูสิงทอง แล้วก็สิงธรรมดานะสิงกลมธรรมดา เอามันให้อยู่ลอยทาอีกจักหน่อย เอาก็ถือว่าชิปงนะทุกคนมาเลย ถือว่าใช้เวลาต้นเติบ2 ชั่วโมงกว่า นี่อันนี้ก็ปลาแห้งเนี่ยปลาแห้งมัด ปิดมัดไว้นะ ก็ถือว่าเอาไว้กินนะทุกคนเอ้ยเอาไว้กินหลายเถื่อ ตำมะหอมมะหุงปีกปลาพวกนี้ก็คัก เอาป้องนกมาเนี่ย อย่าให้แม่เฮือนบ้องได้ทุกคนได้ปะเนี่ย โอ้หอดนะ หามันไหววะ ตัวใหญ่นะทุกคน ชัวก็ชัวบ่หมดต้องเอาจะเอาชัวจำกิน งูใหญ่ ใหญ่เลยทุกคนนะ โอ้ บ่ได้น้อยเลยทุกคน โอ้ น้ำหอนเถอะ โอ้ โอ้ ตัวใหญ่นะทุกคนได้พอ เอามาได้เจ๊กได้มาได้ นี่อ่อนนะทุกคนนะเห็นบ่ บอกให้เจ็บเลยทุกคน แซ่บครับ กระดูกให้แมวทุกคน มอง เห็ดเจ๊กใหญ่เลยทุกคนนะ นี่ โอ้หอนหอนทุกคนนะ ต้องหาบ่วงอีกนะ นี่ มันหอน ต้องโปรเจกต์มุนประธานทุกคนเจกแบบชี้ใหญ่ๆจักหน่อย มุนลายบ่แซ่บ พองูแล้วก็บอกใหญ่ฮะ พอ นี่เอาแบบนี้หลอดนะ แล้วสีเจกดีมา นี่หนังมันเวลาเขากินนะครับทุกคนนะ ต้องเอาแบบใหญ่ๆ มันห่อนทุกคนนะ เปื่อยนะ แต่หนังมัน ครับนะ ก็ถือโดดๆยังได้กินถือดึงนะ แกงูนะ มันบ่ไม่บ่แม่นพี่ยัง เอาใหญ่ๆนี่เจกแบบใหญ่ๆทุกคน เดี๋ยวตัดก่อน บิดก่อน ยาวลายมันเสียนะเอาแบบตอนใหญ่ๆนะทุกคน หอนออก หนังมันนี่ครับทุกคนนะ สะอาดขี่มันยับนะ โอ้ใส่มันนะ ครับทุกคนนะ จิกมันบ่เดียวหรือเปล่า
อืม
มือเจ้าจิกไหมเนาะ
อืม
เอาสำกินก่อนนะทุกคน นะ เช็ดสำกินก่อน เอาไปชิ้นใหญ่หน่อย นี่ใส่ตัดมันเลยทุกคน โอ้ยหอนหอนหอน หอนหลายทุกคนนะ เอามาเลย ถือว่าพอนะทุกคนถือว่าสับนี่ ตัวนี้เราเสียไว้มืออื่นอีก เอาใช้หม้อไว้ เอาจะหาถ้วย หาถ้วยกันคน สิใส่ถ้วยไปนะ เอาน้ำต้มใส่มาเลย อันนี้ก็ข้ามไว้ เราขอชิมน้ำก่อน
กิน
คักแซ่บนะ
เจ้าน้ำจะเอากลับอีกเจ้ากินบ่หมดแน่ โอ้กลับไปหมอ
ปิดก่อนใช้ผักอยู่นะ เดี๋ยวมาปิดนะทุกคนคือเฮาจีข้างใน เอาปิดแล้วเอาผัก มาใส่ไป ก็คือผักบัวกับผักหอม นี่แหละสองอย่างทุกคน
อืม
บางหามือ
ปุ่นเลย
ผักหอมใบเดือยทุกคน มันยังไง มาเขาทั้ง เอาอันนี้ข้าวคั่วมัน หาข้าวคั่วก็ได้ทุกคน
ในทงยาง
แล้วก็กบเลยนะ
อืม
ข้าวคั่วหอมๆใส่ ใส่หมดแล้วนะมันจะหอม นี่บ่ได้ นะไป เอาก็คนให้มันถูกได้กันนะ ยังนะครับทุกคนนะ เนี่ย เอาสีมันก่อนนะ สีหนังมันเลยนะ พอดีนะทุกคนนะ นับแต่ว่าปิงหนัวปูเกลือนะพอดีเลยพอปรุงใช้ในหม้อนะ ไปกินข้าวมัน นะทุกคน คือถือว่าสัวครับ ใส่ผักใส่ยา ถือว่าคักนะถือว่าบรรยากาศจะเงียบมันดึกนะทุกคน นะพอ เอา มาทุกคนมากินข้าวนำกันมาไป นี่ข้าวนอนเบิกแมวพอแมวเดี๋ยวก่อน แมวก็ยาเข้านะทุกคนเลย เอาจับให้แมวกินนะ บ้องบ้องบ้อง บ้องที่จะโคกเลยทุกคนเหือนนะ ถงก็พอถง เอาไปนะ นะ แซ่บคนเนาะ แจ่วพริกดิบ แมวก็อยากเข้าทุกคนเอ้ย มองมอง แมวก็อยากคนก็อยาก มาจนเราเกิดตำลังทุกคน ชูหนังมันเลยนะอันนี้ซีนขาวๆนะทุกคนนะ แม่พ่อแม่ทุกคนเออ อ่ะมอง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  พวกกินพวก มาพอมาญาติกัน คนมันยานคนมันทุกคนเบียดติบเขา
เอากินมียามันขาว บ่กินจะกินผู้เดียวจะได้ บ่กิน
เจือมาก่อนมา ปวดนะ
จังมองแล้วแน่
เอาโอ้ พอมันญาติกันกับแมวนะทุกคน เอาให้แมว
ทางเกลือ
บักหนังมันเลยทน หนังแบบกรึบๆเลยนะ
อย่าละ บ่กิน
แมววะเนี่ย ก็ถือว่าดดนะทุกคนบ่ได้กิน งู หนังมันคักตัวนะ หนังแบบกรึบๆ ทุกคน ชูชีนคักนะทุกคนก็ ลิ้นคอหาง เนาะทุกคน ก็ถือเฮาก็สิได้กินข้าวต่อนะ ก็คลิปของเฮาก็สิเดินมาถึงก็สิจบเนาะทุกคนถือฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ขอก็ว่าสบายดีเอา บ๊ายบาย